بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับช่วงเวลาของการตัฟซีร อธิบายอัลกุรอานได้กลับมาพบกับท่านผู้ชม อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นการคุยกันอย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะชื่อรายการเนี่ยตัฟซีรอัลกุรอาน แต่ก็ยังไม่เห็นได้เริ่มต้นตัฟซีรอัลกุรอานเป็นเรื่องเป็นราวสักอายะหนึ่ง ซึ่งในช่วงแรกๆของการจัดทำรายการนี้ผมก็ บอกกับท่านผู้ชมไว้ก่อนแล้วนะครับว่า ก่อนที่เราจะได้ไปสู่การตัฟซีร สาธยายหรืออธิบายอัลกุรอานเราก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่ง ในการอธิบายความพื้นฐาน เพื่อให้พี่น้องได้รับทราบถึงมูลเหตุวิธีการแล้วก็ที่มาที่ไป เราได้นำเอาแนวทางของการอธิบายอัลกุรอาน ซึ่งบรรดามุฟัสซิรีน หรือนักอธิบายอัลกุรอาน ได้ยึดเป็นหลักเนี่ยนะครับเอามาชี้แจง เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ซึ่งหลักสูตรของการอธิบายอัลกุรอาน ก็คือ การอธิบายอัลกุรอานด้วยอัลกุรอานนั่นคือประการแรก และประการถัดมาก็คือการอธิบายอัลกุรอานด้วยหะดีษหรือด้วยสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นประการที่สอง ส่วนในประการที่สามก็คือการอธิบายอัลกุรอาน ด้วยคำพูดของบรรดาซอฮาบะห์ ซึ่งเราก็ได้สาธยายกันไป ในระดับหนึ่งนะครับว่าซอฮาบะห์ของท่านนบี มีจำนวนเยอะแยะในแต่ละเหตุการณ์ที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาเนี่ย บางครั้งก็มีซอฮาบะห์เป็นเรือนแสน อยู่ร่วมรับรู้เหตุการณ์ บางครั้ง ก็มีซอฮาบะห์ของท่านนบีเพียงไม่กี่คน อยู่ร่วมรับรู้เหตุการณ์ หรือบางครั้งก็ไม่มีซอฮาบะห์ของท่านนบีอยู่เลย แต่อัลลอฮ์ได้วะฮี ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับทราบแล้วนบีก็เอามาบอก กับบรรดาซอฮาบะห์ หรือบางครั้ง ซอฮาบะห์เองก็ไปถาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงที่มาที่ไป ว่าตรงนี้หมายถึงอะไรยังไง เพราะฉะนั้นซอฮาบะห์ของท่านนบีจึงมีบทบาทสำคัญ ในการถ่ายทอดความรู้ เรื่องการอธิบายอัลกุรอาน ผมเคยตั้งคำถาม ให้ท่านผู้ชมได้ตอบนะครับคือไม่ต้องตอบกับผมแล้วก็คือ เราตอบกับตัวเองว่า ใครที่เข้าใจอัลกุรอานได้ดีที่สุด ทุกคนก็จะต้องบอกว่าก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะว่าเป็นคนที่รับวะฮีอัลกุรอาน ที่อัลลอฮ์ทรงมอบความรู้ความเข้าใจและแต่งตั้งให้ท่านนบีเป็นผู้อธิบายความหรือสาธยาย เราก็ต้องบอกว่าท่านนบีนั้นเป็นผู้ที่เข้าใจอัลกุรอานได้ดีที่สุด แล้วถ้าถามว่าต่อจากนบีล่ะใคร ที่เข้าใจอัลกุรอานได้ดีที่สุดไม่ใช่เรา ไม่ใช่ผู้รู้ครูอาจารย์ของเรา แล้วก็ไม่ใช่คนในยุคไหนนะครับที่จะ ไปเข้าใจแม้ว่าจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาทางด้าน วิชาการไหนๆก็ตามแต่คนที่เข้าใจอัลกุรอานได้ดีที่สุดรองจากท่านนบีก็คือเหล่าซอฮาบะห์ ที่ได้อยู่ในเหตุการณ์อัลกุรอานลงมาได้รู้ ได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นไปไม่ได้ที่ใครสักคนหนึ่งที่เขามีความรู้ภาษาอาหรับ ไปหยิบเอาอัลกุรอานมา แล้วก็แปลโดยทางภาษาโดดๆโดยไม่ใส่ใจว่านบีอธิบายอย่างไร หรือไม่ใส่ใจการอธิบาย และความเข้าใจของซอฮาบะห์นั่นคือการยึดอัลกุรอานแล้วก็หลงทางนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอา วิธีการ หรือสูตร การอธิบายหรือความเข้าใจของซอฮาบะห์ มาเป็นที่ตั้ง เพราะงั้นอย่างในหะดีษ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ให้การรับรองถึงแนวทางที่รอดปลอดภัยหรือที่เรียกว่าอัลฟิรกอฮ์นายียะห์ กลุ่มชนที่ปลอดภัยไว้เนี่ย ท่านนบีได้ บอกอย่างนี้ว่าอิฟตะรกัตอุมมะตี อุมมะห์ของฉันประชาชาติของฉันนั้นแตกออกเป็นเจ็ดสิบสามกลุ่มเจ็ดสิบสามพวกด้วยกัน กุลลุฮุมฟินนาร์ทั้งหมดลงนรกทั้งหมดอิลลาลิวาฮิดะห์ เหลือไว้แต่เพียงพวกเดียว ที่รอดปลอดภัย กอลูบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่ามันเฮียยารอซูลัลลอฮ์ ใครกันหรือรอซูลกลุ่มเดียวที่ เขาเป็นกลุ่มชนที่รอดปลอดภัย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้คำตอบว่า มาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบี คือกลุ่มชนที่ได้ยึดอย่างที่ฉัน และซอฮาบะห์ของฉันได้ยึดถืออยู่ ก็เป็นประเด็นที่น่าสงสัยนะครับว่า ซอฮาบะห์มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร ก็ในเมื่อการยึดอัลกุรอานการยึดหะดีษก็น่าจะเพียงพอแล้ว การที่เรายึดอัลกุรอานและยึดหะดีษ ในสิ่งที่เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อัลกุรอานประทานลงมาไม่ได้ยินท่านนบีด้วยหูด้วยได้เห็นด้วยตาของเราเอง แต่เราไปหยิบเอาอัลกุรอานและหะดีษ ก็โดดข้าม ซอฮาบะห์ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้รู้ได้เห็นเนี่ย แล้วมาเข้าใจเอง นั่นไม่ใช่ทางที่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นการที่ท่านนบีได้บอกว่า กลุ่มชนที่ปลอดภัย ก็คือผู้ที่ได้ยึดอย่างที่ฉันและซอฮาบะห์ของฉันได้ยึดอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จึงมีความจำเป็น ที่จะต้องเอาความเข้าใจ ของบรรดาซอฮาบะห์มาเป็นที่ตั้งด้วยนะครับก็คือใช้อัลกุรอาน และก็หะดีษของท่านนบี บนพื้นฐานความเข้าใจของซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในหมู่ซอฮาบะห์ของท่านนบีด้วยกันเองเนี่ย แต่ละคนต่างก็มีความรู้ไม่เท่าเทียมกัน บางคนมีโอกาสได้เรียนกับท่านนบีเพียงครั้งสองครั้ง แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดจาก บรรดาซอฮาบะห์ด้วยกันหรือคนที่อยู่ไกลๆเนี่ย มีโอกาสมาหาท่านนบีเพียงครั้งเดียว ได้มีโอกาสเรียนรู้กับท่านนบีในช่วงระยะเวลาหนึ่งกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง แล้วก็ไม่มีโอกาสได้พบกับท่านนบีอีกเลย ก็ถือว่าเป็นซอฮาบะห์เนี่ยนะครับแต่ว่า ก็ มีความรู้ ที่ได้เรียนจากท่านนบีซึ่งเป็นความรู้ที่ถูกต้องนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เรียนรู้ทุกเรื่องทุกด้านเข้าใจทั้งหมดแล้ว ซอฮาบะห์คนนี้รู้อย่างนี้คนนั้นรู้อย่างนั้นคนนั้นเข้าใจอย่างนั้นคนนี้เข้าใจอย่างนี้ เพราะงั้นในหมู่ซอฮาบะห์ของท่านนบีด้วยกันเองเนี่ยก็ถ่ายทอด ความรู้ให้แก่กันแล้วก็มีความเชี่ยวชาญ ในศาสตร์ต่างๆในความรู้ต่างๆที่แตกต่างกันออกไป เหมือนอย่างกับกรณีของซะอาบินฮิชาม ซึ่งเป็นคนรุ่นตาบีอีน ก็ไปถาม ท่านหญิง อาอิชะห์ไปถามอิบนิอับบาสก่อนนะครับไปหาอิบนิอับบาสซอฮาบะห์ของนบี แล้วก็ไปถาม อิบนิอับบาสเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดตะฮัจญุดละหมาดวิเตรของท่านนบีว่านบีทำอย่างไรเป็นอย่างไร อิบนิอับบาสก็บอกว่าถ้าอยากรู้เรื่องของการละหมาดวิเตรละหมาดตะฮัจญุด ของท่านนบีแล้วก็ไปถามแม่แก้มแดงดีกว่า คำว่าแม่แก้มแดงนี่ก็คือฉายาของท่านหญิงอาอิชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮา บอกว่าให้ไปถามท่านหญิงอาอิชะห์ดีกว่าเพราะว่าท่านหญิงอาอิชะห์เนี่ย ได้รู้ได้เห็นเพราะว่าเวลาที่นบีละหมาดในยามค่ำคืนในบ้านของท่านเนี่ยนะครับคนที่รู้ดีที่สุดก็คือบรรดาภรรยาของท่าน อิบเนอับบาสก็บอกอ๋อถ้าอยากรู้เรื่องนี้ให้ไปถาม ท่านหญิงไอชะห์ หรืออย่างกรณีเรื่องของการเช็ด บนรองเท้าโคฟบนโคฟที่คนบ้านเราแปลว่ารองเท้าโคฟเนี่ยนะครับ เมื่อมีข่าวแพร่กระจายไปในหมู่ซอฮาบะห์ บอกว่าเวลาที่ท่านนบีเดินทาง ท่านสวมใส่โคฟอยู่เวลาที่ท่านจะอาบน้ำละหมาดท่านก็ไม่ได้ถอดท่านเช็ดไปบนโคฟเลย ข่าวนี้แพร่กระจายไปในหมู่ซอฮาบะห์ก็อยากจะรู้ข้อเท็จจริงว่าเอ๊ะเป็นยังไงเนาะ ก็ไปหาแม่แก้มแดงไปหาท่านหญิงไอชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮา แต่ท่านหญิงไอชะห์บอกว่าถ้าอยากรู้เรื่องการเช็ดบนโคฟนะ ไปหาอบูตุรอบ แปลว่าไอ้เจ้าฝุ่นเป็นฉายาของอาลีอิบนีอบีตอเลบ ถ้าอยากรู้เรื่องการเช็ด บนโคฟเนี่ยไปหาอาลีอิบนีอบีตอเลบ อาลีอิบนีอบีตอเลบก็อธิบายความให้ฟัง เพราะฉะนั้นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันในความรู้ที่แต่ละคนมี เพราะฉะนั้นซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ย บางคนรู้ทางด้านนี้บางคนรู้ด้านนั้นบางคนบางคนมีความเชี่ยวชาญชำนาญการเรื่องนี้บางคนเชี่ยวชาญชำนาญการเรื่องนั้น ที่แตกต่างกันออกไป เหมือนอย่างกับรับรู้กันในหมู่ซอฮาบะห์ว่า บุคคลที่เชี่ยวชาญ ในการจำแนกแยกระหว่างเรื่องฮาลาลฮารอม ก็คืออับดุลลาห์อิบนิก็คือมูอาซบินญาบันนะครับ ผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องฮาลาลฮารอมในหมู่ซอฮาบะห์ก็คือมูอาซ บินญาบัน ซึ่ง เราจะเห็นว่าซอฮาบะห์ของท่านนบี มีความรู้ความเข้าใจที่ที่แตกต่างกันออกไปแต่ลักษณะอย่างหนึ่งก็คือซอฮาบะห์ ไม่สงวนความรู้ของตนเองไว้ ถ่ายทอดต่อให้แก่คนในยุคเดียวกันก็คือในยุคของซอฮาบะห์แล้วก็ถ่ายทอดต่อ ให้แก่คนรุ่นตาบีอีน คนรุ่นตาบีอีนเนี่ย เป็นผู้ที่ไม่ทัน ได้เจอกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับไม่ทันได้พบ กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่ง คำว่าซอฮาบะห์ที่เราได้ทำความเข้าใจกันไปก่อนหน้านี้แล้วคนที่ได้พบ ท่านนบีศรัทธาต่อท่านนบีแล้วก็ตายไปในสภาพที่รักและศรัทธาต่อท่านนบี ส่วนคนรุ่นตาบีอีน เป็นคนที่ ไม่ทันได้เจอกับท่านนบีหรือ เราพูดได้ว่าเป็นรุ่นลูกของ ซอฮาบะห์เนี่ยนะครับ เกิดมาก็ไม่ได้เจอกับท่านนบีแต่ทันเจอกับเหล่าซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวของอัลอิสลาม ศึกษา เรื่องเรื่องความหมายความเข้าใจ อัลกุรอานจากไหนจาก ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในหมู่บรรดาลูกศิษย์ ของซอฮาบะห์ที่ถูกเรียกว่าตาบีอีนเนี่ยนะครับ ก็มีหลายคนด้วยกัน แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงคนในระดับตาบีอีนเนี่ย เราดูว่าบรรดาซอฮาบะห์หลักๆที่เป็นหัวหอก ในการอธิบายอัลกุรอานเนี่ยมีใครบ้างนะครับ บุคคลที่ ในหมู่ซอฮาบะห์ที่ถ่ายทอดความรู้เป้าหมายความเข้าใจ อัลกุรอานให้แก่ ในหมู่ซอฮาบะห์และคนรุ่นตาบีอีน ก็เช่นบรรดาคุลฟาอิรรอชิดีนทั้งสี่ท่านเนี่ยนะครับ ก็คือท่านอบูบักร ท่านอุมัร ท่านอุสมาน ท่านอาลีอิบเนอบีตอเลบ ทั้งสี่ท่านเนี่ย ได้เป็นคอลีฟะห์ สืบต่อการปกครองจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่ง โดยข้อเท็จจริงก็เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปเนี่ยนะครับว่าเวลาท่านนบีเสียชีวิตแล้วใครคือคอลีฟะห์ ก็คือท่านอบูบักร อัสซิดดีกอบูบักรเป็นคอลีฟะห์ ได้สองปีครึ่งก็เสียชีวิตก็มาถึง ท่านอุมัรเป็นคอลีฟะห์ได้ประมาณสิบปีเศษ พออุมัรเสียชีวิตก็อุสมานอุสมานเสียชีวิตก็ท่านอาลีอิบเนอบีตอเลบ บุคคลทั้งสี่ที่เป็นคอลีฟะห์เนี่ยนะครับ มีหน้าที่ ในการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจถ่ายทอดเรื่องราวของอัลอิสลามให้แก่บรรดาผู้คนด้วย เพราะฉะนั้นบทบาท การ สาธยายความทำความเข้าใจ ในอัลกุรอานของซอฮาบะห์ทั้งสี่เนี่ย ก็มี เยอะนะครับ ที่ซอฮาบะห์ บุคคอลีฟะห์ทั้งสี่ท่านเนี่ย ได้สาธยายความ ที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีเช่นอับดุลลอฮ์อิบนิมัสอูด อับดุลลอฮ์อิบนิอับบาสหรืออับดุลลอฮ์อิบนิซุเบร ซึ่งซอฮาบะห์แต่ละคนพอดูตามวัยแล้วต่างคนต่างก็อยู่ใน วัยที่แตกต่างกันออก แตกต่างกันออกไป แต่ที่เป็นรับทราบกันอย่างดีนะครับว่าในหมู่ซอฮาบะห์เนี่ยบรรดาผู้ที่เป็นปราชญ์ ในหมู่ซอฮาบะห์มีความเชี่ยวชาญความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของการตัฟซีรอัลกุรอาน เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันก็คือท่านอับดุลลอฮ์ อิบนิอับบาสนะครับ ซึ่ง เป็น ผู้ที่มีลูกศิษย์ลูกหา ในยุคของคนรุ่นตาบีอีน ที่เป็นลูกศิษย์ของอิบนิอับบาสแล้วก็ถ่ายทอดความรู้เรื่องการอธิบายอัลกุรอานส่วนเป็นใครบ้าง ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าหมดเวลาเราเก็บ ประเด็นอย่างนี้ไว้คุยกันต่อในครั้งหน้าครับวันนี้ลาจากกันด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์